กามาวจรเนี่ยมีทั้งกุศลทั้งอกุศลทั้งอัปยากตะ อธิบดีมีได้หมด แต่ถ้าหากว่า พูดให้แคบลงนะจะชี้เห็นความต่างกัน เราจะทำการงานที่เป็นกุศลเอาเรื่องกุศลอย่างเดียวนะมาเป็นตัวอย่าง ถ้าเป็นกุศลชั้นกามาวจรจะทานก็ตามศีลก็ตามภาวนาก็ตาม บางทีก็มีอธิบดีในคราวนั้นจึงสำเร็จบางทีก็ไม่ได้มี ถ้าหากว่าการงานนั้นนะต้องอาศัยความตั้งใจ จัดแจงกันเป็นพิเศษนะถึงจะต้องอาศัยอธิบดีใส่บาตรทุกเช้าทุกเช้าอธิบดีอะไรกันนักหนา พระเดินมาตัวเองรออยู่แล้วก็เอาของหย่อนใส่บาตรกุศลคือทานก็สำเร็จแล้วคราวนี้ไม่เห็นต้องอาศัยอธิบดี เราต้องมีความพอใจ ถ้าต้องมีฉันทะมีความพอใจถ้าหากไม่มีฉันทะแล้ว ฉะไหนกุศลเช่นนี้จะสำเร็จเล่าว่าแล้วก็ใส่บาตรมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ไม่มีใครจะได้ ก็สำเร็จกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนมากมักจะเป็นทานที่สูงส่งกว่านั้นสักหน่อย นั่นก็เกี่ยวกับว่าพิจารณาถึงความที่ทานนี้จะเป็นอธิบดีได้ก็เกี่ยวกับว่า ผู้สละนั้นสละได้ผล คือไม่เยื่อใยในของที่ให้ ต้องให้โดยมือตน แล้วก็ถวายแต่ของที่ประณีตอะไร ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ฝืนกระแสจิตใจโดยเฉพาะไอ้มัจฉริยะที่ยังกลุ่มรุมอยู่มาก อย่างนั้นอาจจะต้องอาศัยอธิบดีธรรมสักอย่างหนึ่งจึงจะสำเร็จ แต่ปกติทั่วไปก็ไม่ต้องหรอกนะ ไอ้ที่น่าจะมีกันนะจึงจะสำเร็จได้ด้วยดีคือภาวนา ภาวนาละกิเลสถ้าไม่มีฉันทะไม่มีวิริยะจิตวิมังสาออกหน้าแล้ว แหมก็กระปลกกระเปรี้ยยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มันจะสมถะก็ตามวิปัสสนาก็ตาม เพราะฉะนั้น เวลาที่ท่านพูดถึงอธิบดีธรรมในพระสูตรมักจะเกี่ยวข้องกับการเจริญอธิกุศลคือสมถะและวิปัสสนาไม่ใช่กุศลอย่างต่ำๆถ้าไม่มีแล้วก็สำเร็จฌานไม่ได้สำเร็จมรรคผลไม่ได้ เมื่อไปถึงฌานถึงมรรคถึงผลเป็นอันว่ากุศลคือฌานนะมรรคต้องมี อธิบดีต้องมีแน่นอนอย่างใดอย่างหนึ่ง ผลก็คล้อยตามมรรคนั่นแหละแม้เป็นไม่ใช่กุศลเป็นวิบากก็เถอะ เป็นอย่างนี้แต่ว่าชั้นกามาวจรหาความแน่นอนไม่ได้ กุศลนั้นสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้องมีอธิบดีก็ได้ หรือว่าจะต้องมีอธิบดีจึงจะสำเร็จได้อย่างนี้ก็ได้ นี่เรื่องของอธิบดี มีท่านผู้ใดสงสัยใครจะไต่ถามบ้าง เวลาที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงอธิบดีในพระสูตรนะครับ คนอ่านพระสูตรก็ ถ้าไม่ศึกษาอภิธรรมประกอบไปด้วยก็จะเข้าใจว่ามันเรื่องของการเจริญฌาน จะพูดเกี่ยวข้องกับการเจริญฌานเสมอในพระสูตรหลายสูตร กุศลนอกนั้นไม่จำเป็นต้องมีอธิบดี อย่าลืมว่าพระสูตรนี้เป็นคำตรัสอนุโลมตามอัธยาศัยเวไนยสัตว์ ถ้าเกี่ยวกับฌานแล้วต้องอาศัยอธิบดีแน่นอน ถ้าไม่ทำฉันทะไอออกหน้าแล้วก็ทิ้งธุระพวกนี้ได้โดยง่าย ท้อแท้ได้โดยง่าย ก็เลิกล้มความเพียร ไม่ปรารภความเพียรเป็นอันว่าภาวนาไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นจะต้องมุ่งมั่นทำที่เป็นเหตุให้คนมุ่งมั่น ที่จะพ้นไปจากอธิบดีนี้ไม่มีหรอก วิปัสสนาซะอีกอย่างน้อยกว่านะ
โทษครับอาจารย์
แต่ก็จะอาศัยอธิบดีนะ
เจริญสมถะนี่ถ้าเกิดทำนี่ต้องอธิบดีทุกครั้ง
ต้องมีอธิบดีครับ
ทุกครั้งเลย
ต้องอธิบดีครับ ต้องไม่ใช่มีทุกครั้งเอาเป็นว่าจำต้องมีพูดแค่นี้พอ แม้นไม่สำเร็จ พอมาตอนตัวฌานจริงๆก็ต้องมีอธิบดีแน่นอนแต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องมีมาแม้เป็นชั้นกามาวจรอยู่ยังไม่ถึงรูปาวจร แต่ว่ากามาวจรที่เกี่ยวกับ เจริญฌานมันต้องพิเศษ เดี๋ยวก่อนเลยครับภาวนาท่านบอกว่ามีสองอย่างสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนาการเจริญสมถะ ว่าโดยชาติมีเท่าไหร่นะ โดยภูมิ ไม่ใช่โดยชาติ กามาวจร สมถะนะ ในคราวที่เป็นอะไรนะเป็นยังเป็นบริกรรมภาวนาอยู่ เพราะว่าสมถะภาวนามีสามนะสามขั้นตอนบริกรรมภาวนาอุปจารภาวนาอัปปนาภาวนา เป็นสมถะ ภาวนาทั้งสิ้น ไอตอนที่เบิ่งตาดูดวงกสิณอยู่แล้วก็บริกรรมไปว่าปฐวีปฐวี ลืมตาดูหลับตานึกถึง ภาวนาตอนนี้เขาเรียกว่าบริกรรมภาวนา เป็นไปกับบริกรรมคือการทำซ้ำๆซากๆทำไว้ในใจซ้ำๆซากๆต่อมา ก็ได้อุคหะนิมิต แรกได้ก็ยังเป็นบริกรรมภาวนาอยู่ แต่ว่าพอนิมิตนั้นติดแน่นดีแล้วในที่สุดก็ผ่องใสจนกระทั่ง ปรากฏออกมาเป็นอีกแบบหนึ่ง เรียกว่าปฏิภาคนิมิต เหมือนชำแรกไออุคานิมิตนั้นออกมา ภาวนาคราวนี้เป็นอุปจารภาวนา ทั้งบริกรรมภาวนาทั้งอุปจารภาวนาเป็นกามาวจร จิตที่เป็นไปคราวนั้นก็คือกามาวจรกุศลจิต ส่วนมากจะสัมปยุตกับญาณ ถ้าหากว่ามี ประเภทญาณวิปยุตปราศจากปัญญาแทรกมากโอกาสที่จะสำเร็จถึงอัปปนามีได้ยาก หรือว่าจะมีได้ก็เนิ่นนาน แต่ถ้าหากว่ามีญาณสัมปยุต เป็นส่วนมากมีญาณสัมปยุตวิปยุตแทรกอยู่นิดหน่อย คราวนี้ก็อาจจะกล่าวได้ว่าคนนี้เป็นพวกติเหตุกะบุคคลถึงได้เป็นอย่างนั้น อาจสำเร็จได้ สำเร็จอะไรสำเร็จอัปปนา ตอนเป็นอัปปนาตอนนี้จิต แนบแน่นเฉพาะอารมณ์คือปฏิภาคนิมิตดวงนั้นนั่นแหละ ผ่านขั้นตอนของอุปจาระมานะ แนบแน่นเฉพาะอารมณ์เดียวเขาก็เรียกว่าอัปปนา ภาวนาตอนนี้เรียกว่า อะไร อัปปนาภาวนาไปเฉพาะอัปปนาภาวนาเท่านั้นเองคราวนี้ถึงความเป็นรูปาวจรหรืออรูปาวจร นะฮะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นอันว่ามีตั้งสองภูมิกามาวจรกับรูปาวจร หรือกามาวจรกับอรูปาวจรแล้วแต่เราจะเจริญฌานอันไหน นะครับ ตอนจะใกล้บรรลุอัปปนา นั่นพิเศษทีเดียวต้องอาศัยอธิบดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จริงครับก่อนหน้านั้นก็ต้องมีแต่ว่า ความเป็นอธิบดีก่อนหน้านี้เมื่อยังหาความแน่นอนไม่ได้ว่าจะสำเร็จอัปปนา พระพุทธเจ้าก็ไม่ มักจะไม่ตรัสถึงแต่ว่าตอนนี้แม่ใกล้จะบรรลุอัปปนา ทรงแนะนำอธิบดีขึ้นมาเที่ยวเพราะว่าถ้าหากว่า ไม่มีฉันทะเป็นต้นออกหน้าแล้วฌานมันจะไม่สำเร็จ แสดงว่าอธิบดีทำในคราวนั้นพระองค์ทรงเห็นแล้วว่าผู้นี้จะสำเร็จฌาน ได้ ถ้าหากว่ามีอธิบดีจึงทรงแนะนำอธิบดี มีฉันทะเป็นต้น แต่ถ้าหากว่า สำเร็จไม่ได้ก็จะทรงแนะนำให้ประกอบชอบในกรรมฐานไปเรื่อยๆอย่างเดียว ควรจะเข้าใจนะ
ตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตไงว่าเป็นญาณวิปหรือญาณสัมปยุตตรงที่ได้ บริกรรมกับบริกรรมกับ
คือถ้าหากว่า ภาวนาดำเนินไปด้วยดีตามลำดับ ไม่ค่อยจะมีอุปสรรคขัดข้องก็พอจะอนุมานนะมันเราไม่อาจจะรู้ถ่องแท้ได้หรอกจะมารู้ถ่องแท้ก็ตอนบรรลุอัปปนา ถ้าบรรลุอัปปนาได้ฉันเป็นติเหตุกาบุคคลนะ คนมีปฏิสนธิประกอบด้วยเหตุสามนะ แต่ถ้าหากว่าบรรลุไม่ได้แม้ใช้ความพยายามแล้วนะครับกัลยาณมิตรก็มีเสนาสนะที่จะใช้ประพฤติปฏิบัติก็เหมาะสมอะไรอย่างนี้นะครับก็พอจะอนุมานได้ว่าเป็นญาณวิปยุตนะ เป็นอย่างนี้ แต่ยังไงก็ตามไอ้ความสำเร็จได้มันไม่ใช่ประกอบเฉพาะในปัจจุบันมันต้องมีเหตุปัจจัยแต่อดีตหนหลังหนุนเนื่องมาด้วย ทีนี้มาทางวิปัสสนาภาวนาไม่มีลำดับภาวนาเหมือนอย่างสมถะ เพราะอะไรเลยครับเพราะวิปัสสนาไม่มีการบริกรรม ถ้ามีบริกรรมแล้วจะมีบริกรรมในอภิธัมมัตถสังคหะปริเฉท 9ท่านก็จะบอกไว้แล้วนะวิปัสสนาภาวนามีภาวนาสามนี่เหมือนอย่างสมถะ <laughs> แต่ไม่มีเพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าการที่จะต้องมีบริกรรมก็เพื่อประโยชน์แก่การได้มาซึ่งนิมิตไปตามลำดับ และจิตก็จะแนบแน่นไปกับอารมณ์กรรมฐาน แต่วิปัสสนาไม่ใช่อย่างนั้น ปัญญาเกิดขึ้นมาเห็นความจริงที่มีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าปัญญานั้นเมื่อยังไม่แก่กล้าไปตามลำดับถ้าจะเห็นความจริงทีแรกก็เห็นเพียงแค่นี้ก่อน คือแค่ว่าเป็นนามเป็นรูปก่อน พอแก่กล้าขึ้นมานั้นแหละถึงจะไปหยั่งถึงความเกิดความดับของนามรูปได้ ความจริงนั้นมีอยู่แล้ว ทำไมจะต้องมีบริกรรม เช่นว่าจะเจริญ จะยัง วิปัสสนาญาณแรกกันให้เกิดจะนามรูปปริเฉทญาณรูปหนอนามหนอไม่มีทาง เขาเป็นนามเขาเป็นรูปของเขาอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องว่า เราเพียงแต่ว่าเปิดโอกาสให้เขาแสดงความจริงว่าเขาเป็นนามเป็นรูป เพราะว่าไอ้ที่เราเรียนมานามรูปมันยังเป็นภาษาบัญญัติโวหารว่าไม่ใช่ของจริงซะหน่อย ถ้าเอาไปบริกรรมอยู่ในนั้น เป็นทีว่าวิปัสสนาภาวนาก็มีบริกรรมเหมือนกันมันจะมีอะไร ก็มีนามหนอรูปหนอ อะไรอยู่อย่างนี้ ตกลงไอ้ที่เป็นนามแต่เป็นรูปตัวไปบอกก็นะ ไปบอกเขาว่านี่เธอนะเป็นนามนะเธอนะเป็นรูปนะแล้วมันจะเป็นของจริงได้ยังไง อย่างเขาเอาถ้วยน้ำร้อนมาให้ผมอย่างนี้นะครับ ไอ้ที่ผมรู้ว่าเป็นน้ำร้อนเป็นเพราะผมบอกนะนี่น้ำร้อนนะน้ำร้อนนะน้ำร้อนนะ ทีนี้ไม่อยากกินน้ำร้อนอยากน้ำเย็นมากกว่านะเพราะมันคอแห้งยังไงชอบคน นี่น้ำเย็นน้ำเย็นมา แล้วก็ สดเข้าปากแล้วมันเป็นน้ำร้อนนะ ก็บ้วนไม่ทันเนี่ย <laughs> ความเย็นความร้อนมันเป็นของจริงมันมีอยู่แล้วมันเป็นธาตุไฟไม่ใช่อยู่ที่เรานึกสักหน่อย เหมือนกันครับเวลาปฏิบัตินามรูปเป็นของจริงมีอยู่แล้วไปนึกทำไม ว่าเป็นอย่างนั้นนะก็พิลึกไงอะไรก็ตามถ้าหากว่าเราสร้างขึ้นมานะครับ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นสาระ แต่การเจริญวิปัสสนาเพื่อที่จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นสาระนะตัณหามันถึงคลาย นี่เราทำขึ้นมาเนี่ยเป็นนามเป็นรูปมันก็ต้องเป็นสาระ มันก็ยังเป็นที่ตั้งของตัณหาต้องปล่อยธรรมะแสดงความจริงสิครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วประโยชน์อะไรด้วยการเที่ยวแสวงหาที่วิเวกล่ะ ปลีกตัวออกในที่สงัด มินอยู่อย่างมักน้อยสันโดษอะไรต่ออะไร ของพวกนั้นอนุโลมแก่ การจะได้เห็นความจริงทั้งสิ้นนะครับ ถ้าหากว่าบริกรรมเอาได้นั่งอยู่ที่บ้านก็ได้นะ รูปเนาะรูปเนาะรูปเนาะนามเนาะนามเนาะว่าไปเรื่อยๆนะครับข้าวเครื่องไม่ต้องกินกัน <laughs> ชักจะนอกเรื่องมากไป ต่อไปก็อาหารสี่นะครับอาหารก็มีสี่เหมือนกัน เราเคยผ่าน เนื้อความเกี่ยวกับอาหารมา ในวิสุทธิมรรค อะไรนะครับ สมาธินิเทศอาหาเรปฏิกูลสัญญา ความสำคัญว่าเป็นปฏิกูลในอาหารที่กลืนกิน อันนั้นเฉพาะเกาอริงการอาหาร แต่จริงๆแล้วนะอาหารมีสี่ ถ้าหากว่าท่านเป็นนักค้นคว้าพระสูตร พระสูตรที่ว่าด้วยอาหารสี่นี่มีหลายสูตร โดยเฉพาะใน สังยุตตนิกายนิทานวรรค อาหารสูตรโดยตรงเนี่ยก็ยังมีเลย อาหารสี่เป็นทุกข์มีตัณหาเป็นสมุทัย แทนที่จะเอาอุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าก็ตรัสอาหารสี่เป็นทุกข์คราวนั้น คำว่าอาหาร ถ้าหากว่าไม่เรียนให้ดีเราก็เข้าใจว่าหมายถึงของกิน อย่างเดียว อาหารน่ะแปลว่าเหตุนำมา จะไปหมายถึงของกินอย่างเดียวได้ยังไง ทำอย่างอื่นที่เป็นเหตุนำมาก็มีอยู่แต่ว่านำมาซึ่งอะไรนะมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ค่อยๆฟังไปตามลำดับ ใจเย็นๆเนื้อความค่อนข้างลึกผมขอแนะนำให้สูดหายใจลึกๆและค่อยๆผ่อน จะเก็บความได้ดีในเวลาฟัง คำว่าอาหารมีวัจนะถะความหมายของคำว่าโอชัตถมกะรูปาทโย อาหารันตีติอาหาราแปลว่าทำทั้งหลายชื่อว่าอาหาร เพราะมีความหมายว่านำรูป นำมาซึ่งรูปอันมีโอชาเป็นที่แปดเป็นต้นดังนี้ เห็นไหมครับ นำมา เป็นต้นนะครับรูปมีโอชาเป็นที่แปดพูดให้ง่ายๆว่าอย่างนี้ว่า นำกลุ่มรูป กลุ่มรูปนั้นมีจำนวนรูปอยู่8รูป เวลานับจะพบว่าโอชาเนี่ยเป็นรูปที่8สีอะไรนะ ดินน้ำไฟ ลมสีกลิ่นรสโอชา โอชานะไอตัวที่ซึมซาบอยู่ในก้อนวัตถุที่เรากลืนกินในอีกทีนะ อันนั้นแหละเป็นตัวอาหารแท้ซึมซาบไปในกายทุกส่วน เป็นเหตุให้ร่างกายของเราตั้งอยู่ได้ ไม่ได้แปลว่าอร่อยนะโอชา เป็นต้นนะแล้วแต่ชนิดของอาหารจึงใส่คำว่าเป็นต้น ถ้าเป็นผัสสะ ก็ไม่ใช่นำรูปมาผัสสะ ก็นำอย่างอื่นมาแต่เพราะเหตุว่าเป็นเหตุนำมาจึงเรียกว่าอาหารเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น อาหารคือวัตถุคำข้าวที่บุคคลทำให้เป็นคำคำแล้วกลืนกินชื่อว่ากวริงการาหาร อาหารที่ทำให้เป็นคำคำ กวริงการะแปลว่าทำให้เป็นคำคำ เป็นอาหารก็เลยเรียกว่ากวริงการาหารไป เป็นอันท่านกล่าวถึงโอชารูปที่ซึมซาบอยู่ในวัตถุมีข้าวน้ำเป็นต้นไปพร้อมกับตัววัตถุนั้นว่ากวริงการาหาร ไอ้ที่หมายเอาก็คือเฉพาะตัวโอชาที่อยู่ใน อาหารคำข้าวที่เรากลืนกินในอีกทีหนึ่ง แต่ว่ากล่าวไปพร้อมกับวัตถุ คำพูดอย่างนี้ท่านเรียกว่าสสัมภาระกถา กถาอันเป็นไปพร้อมกับ อะไรนะโอชาอันเป็นไปพร้อมกับสสัมภาระคือเครื่องประกอบอื่นๆมีธาตุดินน้ำไฟลมเป็นต้น เพราะว่าโอชานั้นไม่อาจจะเกิดแยกจากธรรมรูปธรรมเหล่านั้นได้ต้องเกิดไปพร้อมกับรูปธรรมเหล่านั้นเพราะฉะนั้นแม้จะพูดถึงหมายถึงโอชาอย่างเดียวก็จำเป็นต้องพูดไปพร้อมกับ ไอ้กลุ่มนะพวกนั้นด้วย อาหารคือผัสสะชื่อว่าผัสสะอาหาร ผัสสะการกระทบอารมณ์ เราเรียนมาแล้วตั้งแต่ปริเฉทที่สองนะ เป็นยังไงนะผัสสะที่เรียนมาในปริเฉทที่สองกระทบแปลว่ากระทบและอาการที่กระทบของผัสสะนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ลักษณะที่กระทบ เราเอามือกระทบโต๊ะอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนแบบเดียวกันอย่างนี้ ทวารมีหก ผัสสะก็มีหก อะไรนะครับ เอาทางทวารตานะ จักขุนจะรูปเปจะปฏิจจะอุปชติจักขุวิญญาณังตินนังสังคติผัสโส อาศัยจักขุด้วย รูปด้วยจึงเกิดจักขุวิญญาณขึ้น ผัสสะย่อมมีเพราะความพร้อมเพรียงกันแห่งธรรมสามอย่าง ธรรมสามอย่างนั้นก็คือจักษุ คือจักขุประสาท จักขุนจะไง แล้วก็รูปคือรูปารมณ์นั่นแหละ แล้วก็จักขุวิญญาณนี่ พร้อมเพรียงกันเมื่อไหร่ก็เป็นอันว่าเวลานั้นมีผัสสะแน่นอน โอกาสที่จะ ไม่พร้อมเพรียงกันมีได้ไหม สามอย่าง จำเป็นไหมว่าเวลาที่เรามีจักษุ และเวลานั้นมีรูป มีรูปารมณ์ เอาเป็นวันณะก่อนก็แล้วกัน จะต้องมีจักขุวิญญาณ มีอยู่สองอย่าง เวลาเราหลับตาหรือนอนหลับสนิทมีไหมประสาทตา มี มี เวลานั้นรูปมีไหม มี แต่ว่า จักขุวิญญาณเกิดไหม ไม่เกิด เมื่อไม่เกิดก็เป็นอันว่ายังไม่มีผัสสะ ผัสสะจะมี มันเป็นสื่อประสานให้สามอย่างนี้มาอยู่ด้วยกัน อันนี้ยังไม่เห็นชัดเอาละคราวนี้ตื่นอยู่ลืมตาอยู่ มี รูป วรรณะสีสันวางอยู่ข้างหน้าแสดงอยู่ข้างหน้าจำเป็นไหมว่าเราจะต้องเห็นแสงสว่างก็มี ไม่เห็นก็ได้นะครับไม่เห็นก็ได้ อย่างคนที่นั่งลืมตาเหม่อ งุ่นคิดอะไรก็ไม่รู้ในใจนะครับ ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว นะอะไรผ่านไปผ่านมาไม่รู้นะครับ เขามาสะกิดถามเห็นเด็กอายุ6 ขวบนุ่งกางเกงแดงๆเดินผ่านมาทางนี้บ้างไหม ซึ่งถ้าหากตัวเองไม่เหม่อขนาดนั้นตัวเองก็จะบอกว่าเห็นผ่านมาทางนี้ แต่ว่า ใจไปอยู่กับสิ่งอื่น เช่นอะไรเกี่ยวกับว่า ญาติป่วยหนักใกล้จะตายก็วิตกกังวลในเรื่องนี้อยู่ ก็ไม่สนใจเรื่องอื่น เขาเรียกว่าไม่มีมนสิการไง ปัญจทวาราวชนะไม่เกิดจักขุวิญญาณก็ไม่เกิด แต่พร้อมเพรียงกับปัจจัยอย่างอื่นนะครับคือมีไอ้มนสิการไอ้ปัญจทวาราวชนะจิตกล่าวนี้นะครับปัสสะเข้ามาพร้อมกับจะเกิดจักขุวิญญาณปัสสะทำหน้าที่ให้สามอย่างนี้อยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าประสาน นะนั่นปัสสะเป็นอย่างนั้น ทำให้ตาเห็นรูป ทำให้จักขุวิญญาณอันเป็นที่อาศัยของตนได้เกิดขึ้นมาทำหน้าที่เห็นรูป ทำให้ประสาทตานั้นเป็นที่อาศัยของจักขุวิญญาณด้วยเนี่ย ประสานงานอย่างนี้ ต้องมีแน่นอนทำอันนี้นะครับ นี่คือผัสสะกระทบ อาหารคือผัสสะชื่อว่าผัสสะอาหาร อาหารคือมโนสัญเจตนา มโนสัญเจตนาแปลว่าเจตนาที่สัมปยุตกับใจ ได้แก่กุศลเจตนาอกุศลเจตนานั่นแหละ ชื่อว่ามโนสัญเจตนาอาหารไป อาหารคือวิญญาณก็ชื่อว่าวิญญาณอาหาร ปกติท่านจะหมายเอาปฏิสนธิวิญญาณเป็นสำคัญในโวหารพระสูตร แต่ในโวหารอภิธรรมแม้วิญญาณนอกนั้น ก็นับว่าเป็นวิญญาณอาหารได้ถ้าเรียนไปถึงปริเฉทที่8ก็จะพบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ประกันสัก10 นาที